ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่ผม BoatXD หกหกหกนะครับไม่ไม่รู้ว่าได้ยินเสียงพัดลมหรือเปล่านะถ้าได้ยินขออภัยด้วยนะวันนี้เราจะมาพากกันนะครับไม่รู้ว่าผมจะพากได้ดีไหมนะ แล้วก็ถ้าว่าพากมั่วก็ขออภัยท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะเออเพราะผมอ่านอังกฤษไม่ออกงั้นเราเริ่มพากกันเลย โรงเรียนแห่งหนึ่ง นะ แข่งมวยเหรอ เฮ้ยเบื่อจังเลยว่ะ ใช่ลูกพี่ ครับลูกพี่ ฮะ เฮ้ย นายทำอะไรอยู่ สนใจมวยอ่ะ แกก็ลองดู ไม่รู้นะแกต้องลองดูกับฉันแหละเอ๊ะ ทำไมต้องรังแกฉันด้วย ไม่ เฮ้ย ไม่หาละ แกต้องโดน เฮ้ย อย่างน้อยฉันก็หายเซ็งมาหน่อยนึงแหละวะ ฉันต้องเรียนมวยแล้ว เพื่อปกป้องตัวเอง เอ้ย เดี๋ยวอยู่ที่ไหนกันนะ ฮึบจ้ะ ฉันจะต้องเก่งให้ได้ จ้ะ นี่นายทำอะไรอยู่เหรอ ใช่ฉันกำลังฝึกมวยอยู่นะโอ้นายก็เก่งนะ ฉันต้องกลับบ้านแล้วแหละ โอ้ยเช้าแล้วเหรอ เออนี่กี่โมงแล้วเนี่ยฉันต้องไปโรงเรียนละ เอ้ยเบื่อจัง เออฉันจะโดนเออ เฮ้ย แก ยังจะสนใจมวยอีกเหรอ หรือเปล่านะ แต่แก ต้องเจ็บ เออ เออ ฉัน ฉันอ่อนแอ นายโอเคไหม ใช่ฉันโอเค นายแน่ใจนะว่านายโอเค แต่ว่านายนั้นต้องไปฝึกนะ ฉันรู้จักโค้ชนะเดี๋ยวฉันจะเป็นโค้ชให้ นายต้องวิดพื้น ตั้งเวลาฝึก แล้วก็ฝึกทุกวัน เยอะ ปึ๊บ ตอนนี้สิบเอ็ดแล้ว เออ เฮ้ย ไอ้กระจอกนายสู้ฉันไม่ได้หรอกนะ งั้นนายก็ต้องลองดู เพราะฉันเวลาที่ผ่านมาฉันฝึกฝนมาโดยตลอด ยาก ไม่คิดจะแก้แค้นหรอกนะแต่ว่าฉันสนใจมวยนิดนึง แต่ฉันก็ชนะแล้ว เย้ ก็เป็นไงบ้างครับสำหรับการพากย์ในครั้งนี้ถ้าท่านผู้ชมชอบอย่าลืมกดไลค์คนหรือไลค์ใจให้ผมด้วยใช่ไหมได้อย่าลืมกดไลค์ถึงห้าไลค์และฝากติดตามกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเวลาลงคลิปสำหรับคลิปนี้เอ้ยอย่าเพิ่งบายดิ เราจะพากย์อีกแน่ถ้ามีถ้ายอดไลค์นี้ถึงสองไลค์เราจะมาพากย์อีกนะ ขอแค่สองไลค์พอนะสองไลค์พอไม่มากหรอกถึงผู้ติดตามผมอาจจะสิบเอ็ดแล้วแต่ผมขอแค่สองไลค์ ถึงผมไม่โลกมากสักเท่าไหร่ แต่ว่า ผมส่วนตัวแล้วผมคิดว่าผมพากย์ไม่ค่อยดีมากนะนะเออ ถ้าผู้ชมชอบอย่าลืมกดไลค์นะ งั้นสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเจอกันใหม่